เรียกได้ว่าย่ำแย่สุดๆนะครับสำหรับผลงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงนี้เกมเมื่อคืนที่ผ่านมาก็พ่ายแพ้ให้กับนิวคาสเซิลสามต่อศูนย์ล่วงตกรอบคาราบาวคัพอย่างรวดเร็วและถือเป็นการพ่ายแพ้สามต่อศูนย์ สองนัดติดต่อกันในบ้านตัวเองอีกด้วยถึงจะเป็นการพ่ายแพ้ติดๆกันแต่ฟอร์มการเล่นของทีมก็แย่มากพอๆกันแม้แต่ตอนที่ทีมชนะก็ไม่มีเกมไหนเลยที่เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเอาแค่เล่นให้ดียังยากเลยครับและจากการพ่ายแพ้ในเกมนี้เอริกเทนฮากทำทีมแพ้ไปแล้วแปดจากสิบห้านัดในทุกรายการซีซั่นนี้ซึ่งเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง หกสิบสาม หรือ หกสิบเอ็ด ปีที่แล้วฟอร์มอันแข็งแกร่งในบ้านเมื่อปีที่แล้วหายไปหมดไม่ว่าจะเจอกับใครในฤดูกาลนี้ก็ล้วนแต่ยากทั้งนั้น เกมถัดไปที่ต้องออกไปเยือนฟูแล่มก็คงจะเป็นเกมที่ยากและผลการแข่งขันก็ออกได้ทั้งสามหน้า ก็น่าเป็นห่วงนะครับสำหรับเอริกเทนฮากในช่วงนี้เพราะถ้าฟอร์มของทีมยังออกทะเลอยู่แบบนี้เห็นที่ก่อนปีใหม่อาจจะต้องมีคนใหม่เข้ามาแทนที่ จนถึงทุกวันนี้ทีมยังไม่มีความชัดเจนในระบบและวิธีการเล่นก็คือเล่นไม่มีทรงอย่างที่แฟนบอลบ่นๆกันเกมรับละหลวมเสียประตูกันง่ายแทบทุกนัดเกมรุกขาดไอเดียการเข้าทำสปีดบอลช้าการจ่ายบอลไม่มีความแม่นยำเคลื่อนที่กันน้อยทีมเวิร์กก็ไม่มีความสำเร็จของทีมในฤดูกาลนี้ไม่ต้องพูดถึงเพราะเอาแค่ติดหนึ่งในสี่ของลีกยังยากเลยนะครับ หวังว่าเทนฮากจะสามารถกู้ทีมกลับมาได้แต่ถ้ายังไม่สามารถพาทีมกลับมาได้เทนฮากก็คงต้องไปและให้คนอื่นเข้ามาทำแทน